ลูกชิดอบแห้งราคา flash sale ราคาหลักสิบ39 บาทมาแล้วจ้า ใครเจอไลฟ์นี้แล้วทุกคนจ๋าอย่าปัดหนีอย่าเลื่อนผ่านหยุดฟังแป๊บหนึ่งจ้ะใครที่กำลังมองหาของกินเล่นของขบเคี้ยวนะจ๊ะทุกคนจ๋าหนึบหนึบกินเล่นอร่อยอร่อยนะจ๊ะโน้นะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียสิทธิ์กันนะจ๊ะวันนี้พี่ตามมาบอกสิทธิ์นะคะ มาบอกสิทธิ์ flash sale ให้ทุกคนเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเวลาจำกัดแล้วก็จำนวนจำกัดด้วยนะนะคะสำหรับลูกชิดอบแห้งกินเล่นค่ะ ทุกคนจ๋านะเคี้ยวเพลินนะคะเคี้ยวเพลินกินอร่อยนะจ๊ะเนาะเขาเรียกว่าหนึบหนับนะคะเคี้ยวอร่อยนะคะ ไม่หวานมากหวานแบบธรรมชาติไม่ใช่ลูกชิดเชื่อมเอามาอบเด้อนะคะเนาะไม่ใช่ลูกชิดเชื่อมเอามาอบนะจ๊ะนะคะ เป็นลูกชิดนะคะที่แบบว่าเราอบทุกวันนะคะเนาะนะคะทำสดทุกวันเลยจ้ะนะคะ สามารถเก็บได้ถึง 6 เดือนเลยจ้า ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะ มีกากใยไฟเบอร์สูงมาก ใครที่ท้องผูกใครขับถ่ายยากนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้เลยจ้านะคะเคี้ยวเล่นเคี้ยวเพลินจนลืมอิ่มกันเลยจ้า มีหลายไซส์หลายกลิ่นให้เลือกนะคะทุกคนจ๋า มีหลายไซส์หลายกลิ่นแล้วก็หลายรสให้เลือกด้วยนะจ๊ะเนาะ หลายแบบให้เลือกด้วยนะคะ มีรสสตรอเบอรี่ รสอัญชันมะพร้าวนะคะ รสกาแฟ รสใบเตย แล้วก็รส original จ้านะคะ สำหรับใครอยากได้นะคะรสแบบรวมมิตรนะ เรามีนะคะรสทั้ง 5รสนี้ทุกคนจ๋านะคะรสสตรอเบอรี่รสอัญชันมะพร้าวรสกาแฟรสใบเตยแล้วก็รส original นะคะเนาะถุงละ 100 กรัมนะคะ ถุงละ 100 กรัมค่ะ ใครอยากจะเปิดใจลองนะคะ ทีละรสได้เลยจ้านะคะ ใครอยากจะเปิดใจลองอยากลองทุกคนจ๋ามีตะกร้าที่ขนาดทดลองให้จิ้มเลย กดที่ตะกร้าได้เลยจ้าเนาะเราชอบนะคะ หรือว่าเราอยากจะกินแบบไหนหรือทดลองแบบไหนสามารถกดได้เลยที่ตะกร้านะจ๊ะเนาะนะคะ เรามีตะกร้าให้เลือกด้วยนะนะคะเนาะสำหรับใครที่สั่งแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าพิมพ์ว่าสั่งแล้วให้พี่ตาหน่อยนะ ขอบพระคุณมากๆทุกออเดอร์จ้า ขอบพระคุณมาก ๆ ทุกออเดอร์นะคะ โปร flash sale กำลังจะหมดลงไม่อีกนาทีนี้ทุกคนจ๋านะคะสำหรับโปร flash sale กำลังจะหมดลงอีกไม่กี่นาทีนี้นะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าเลื่อนผ่านอย่ากดนี้ค่ะ อย่าเลื่อนผ่านอย่ากดนี้นะคะ ทุกคนจ๋าฟังแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะได้สิทธิ์นี้ทันทีเลยค่ะ ลูกชิดอบแห้งราคา flash sale มาแล้วจ้ะ39 บาท 39 บาทนะคะ ใครมีค่าส่งไปเก็บคูปองส่งฟรีก่อน ทุกคนจ๋ากดติดตามช่องได้เลยนะ ใครที่เข้ามาใหม่สวัสดีลูกค้าท่านใหม่ด้วยนะคะโน้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่อง กดติดตามช่องก่อนได้เลยค่ะทุกคนจ๋าเพื่อจะไม่เสียสิทธิ์นะจ๊ะโน้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งใครที่ยังไม่กดติดตามช่องนะคะ เดี๋ยวจะไม่เห็นนะคะราคาเลยค่ะหรือว่าตัวที่ปักหมุดให้นะจ๊ะโน้นะคะ ลูกชิดอบแห้งวันนี้พี่ตามมาจัด flash sale ให้นะคะทุกคนจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากได้ราคาเขาเรียกว่าราคาประหยัดนะคะ ราคาหลักสิบนะ ราคาหลักสิบราคาประหยัดนะคะ วันนี้พี่ตามีตะกร้าให้ด้วยกดจิ้มได้เลยค่ะ กดจิ้มได้เลยนะ ทุกคนจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีเติมสต็อกนะ กลิ่นไหนรสไหนนะคะเนาะนะคะ รสชาติไหนหมดแล้วไม่มีเติมสต็อกแน่นอนจ้านะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะเนาะนะคะสำหรับใครอยากจะเปิดใจลองเป็น 5 รสชาติทุกคนจ๋าเรารวมนะคะ รวมทั้งหมด 5รสให้นะคะ ทั้งหมด 500 กรัมถุงละ 100 กรัมจ้า หรือว่าใครสนใจเป็นรสนั้นรสเดียวเลยก็ได้ค่ะ กดได้เลยนะคะ เรามีตะกร้าให้กดอยู่แล้วเนาะนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนค่ะ ใครสะดวกแบบไหนกดได้เลยค่ะทุกคนจ๋านะคะ ของกินอร่อยอร่อยแบบนี้ต้องมีติดบ้านไว้ค่ะทุกคนจ๋า เอาเป็นของฝากก็ไม่น่าเกลียดเลยนะคะ เอาเป็นของฝากก็ไม่น่าเกลียดเลยนะจ๊ะเนาะ สำหรับใครที่กำลังมองหาของเคี้ยวกินเล่นนะคะ แบบหนึบๆ อร่อยอร่อย พี่ตากินแล้วบอกเลยว่าทุกคนต้องติดใจเหมือนพี่ตาแน่เลยค่ะ เพราะตัวนี้มันไม่หวานมากค่ะ หวานแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ลูกชิดเชื่อมเอามาอบเด้อนะคะเนาะ สามารถเก็บได้ถึง 6 เดือนเลยจ้า ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วย มีกากใยไฟเบอร์สูงมาก ใครท้องผูก ใครขับถ่ายยากนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้เลยจ้านะคะ เคี้ยวเล่นเคี้ยวเพลินจนลืมอิ่มกันเลยจ้านะคะเนาะ มีหลายไซส์หลายกลิ่นให้เลือกด้วย หลายรสชาติให้เลือกด้วยค่ะ ใครอยากเปิดใจทุกคนจ๋า เรามีนะคะให้ลองด้วยนะคะเนาะ มีขนาด 100 กรัม 500 กรัมนะคะ หรือว่า 1,000 กรัมนะคะเนาะ ใครอยากจะได้เป็น 5 รสชาติเราก็มีให้เลือกด้วยนะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยจ้ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าฝากกดติดตามช่องหน่อยนะจ๊ะเนาะนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง แล้วก็โอนนะ ใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วพี่ตาหน่อยนะคะ ขอบพระคุณทุกออเดอร์จ้า โปร flash sale กำลังจะหมดอีกไม่กี่นาทีนี้ค่ะทุกคนจ๋า นาทีทอง รีบกดรีบจิ้มเลยค่ะทุกคนจ๋า นาทีทองกดเลยนะ อย่าเพิ่งกดหนี อย่าปัดเลื่อนหนีค่ะทุกคนจ๋า ของกินอร่อยนะคะ ราคาประหยัดนะคะเนาะ ราคานี้หายากมาก ราคานี้หายากมากๆเลยนะคะเนาะ เอาไว้ติดบ้าน เอาไว้ติดบ้านเคี้ยวเล่นนะคะ บอกเลยว่าอร่อยจริงพี่ตาคอนเฟิร์มค่ะ อร่อยจริงพี่ตาคอนเฟิร์มนะจ๊ะเนาะ ใครที่เข้ามาใหม่ฟังไม่ทัน เดี๋ยวพี่ตาพูดให้อีกรอบนึงนะคะ